สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็นำเอาบอนสีพันธุ์ใหม่มาให้ชมกันที่ย่าซื้อมานะคะ อันนี้มีชื่อว่าบับเบิ้ลเรดนะคะ หรือว่าบับเบิ้ลแดงนะ เท่าที่สอบถามเขาดูเขาบอกว่าเป็นบอนสีนำเข้านะคะ เป็นบอนจากทางยุโรปนะคะ ซึ่งย่าก็มีความเชื่อว่าบอนสีทางยุโรปนี่จะเลี้ยงได้ดีในประเทศไทยเรานะคะ เพราะว่าบอนสียุโรปอย่างเจ้ากรุงไกเซอร์ หรือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยก็นำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เราก็ปลูกเติบโตได้ดีนะ ปลูกไว้ตามธรรมชาติเขาก็โตนะคะ ฉะนั้นดับเบิลเรดนี่ก็น่าจะโตได้ดีเหมือนกันนะคะ ลักษณะของดับเบิลเรดนะคะ ใบเขาจะมีสีแดงนะ ถ้ากัดสีมากๆก็จะเป็นสีแดงเข้มไปเลยนะคะ นี่มีความสวยงาม ใบมีขนาดใหญ่นะ ลักษณะของลำต้นหรือว่าก้านใบของเขาจะมีสีน้ำตาลเข้ม เข้มเกือบเกือบจะออกดำนะคะ เนี่ย อันนี้เอามาให้ชมกันนะคะ ถ้าเป็นใบที่แก่ๆหน่อย กัดสีก็จะสีน้ำตาลออกเขียวนิดนิดนึงนะคะ แต่ถ้ากัดสีใบใหม่ๆขึ้นมาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เกือบเกือบดำ ส่วนลักษณะใบนะจะมีกระดูกใบสีเขียวนะ ที่เด่นชัดแล้วก็มีร่างแหสีเขียวเต็มผืนใบเลยนะคะ ส่วนขอบใบก็จะมีเส้นสีเขียวตัดนะคะ นี่ตัดอ้อมใบเลย ทำให้ใบนี่เด่นขึ้นมา มองดูมีความสวยงามนะ อย่างใบขึ้นใหม่ๆนี่จะออกเป็นสีคล้ายๆสีโอรสนะคะ สีโอรส แต่พอนานมากัดสีมากเข้าถึงจะกลายเป็นสีแดงนะ อย่างใบนี้นะ นี่เป็นใบที่เขาออกมาก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นี่ใบก็เลยมีลักษณะเป็นสีโอรส ส่วนกระดูกใบนี่จะเป็นสีเขียวเข้ม แต่ร่างแหของใบนี่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนใบนี้เนี่ยเขาออกมาก่อนนะ กัดสีจนเป็นสีแดงเข้ม ก้านไอ้กระดูกใบก็สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีร่างแหสีเขียวเต็มผืนใบเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนสีพันธุ์บับเบิ้ลเรดนะคะ ย่าซื้อมาต้น สามร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ด้วยความชอบเป็นการส่วนตัวนะ เลยตัดสินใจซื้อเอามาเพื่อที่จะเลี้ยงไว้ดูนะคะ วันนี้ย่าก็เลยนำมาให้ชมกันนะ ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปของย่าเป็นกำลังใจให้ย่าได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ